สวัสดีค่ะพบกับป้าถา ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าถาก็มาทำปลาสามรสนะคะ นี่ค่ะป้าถาใช้นึ่งนะ ปลาสุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วค่ะ แล้วก็จะทำการทำน้ำราดกันเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่มาก มาทำน้ำราดกันเลยนะคะ ทำน้ำราดนะคะ ปลาปกติเขาทอดเขาทอดกันใช่ไหมคะ ที่คนทั่วไปเขากินแต่ป้าถาจะใช้นึ่งนะป้าที่อย่างป้าที่ป้าถาบอกว่าป้าถาจะไม่ค่อยใช้น้ำมัน จะหลีกเลี่ยงน้ำมันได้ทุกทางเลยที่ที่จะต้องใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันให้น้อยที่สุด เนี่ยทุกคนเมื่อกี้น้ำมันเดือดมองไม่เห็นปลานะคะ นี่ค่ะ ปลานึ่งตัวใหญ่โลกว่า เครื่องมันก็จะมีสับปะรดนะคะ สับปะรด แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้พริกหยวก สีสองสี แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้คือเราจะเพิ่มความเหนียวให้มันหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใช้แป้ง แป้งมันสำปะหลัง เดือดแล้วนะคะทุกคน อันนี้มันจะตัวทำให้อมเปรี้ยวอมหวาน ป้าถาใส่ผักกันเยอะนะ เพราะว่าบ้านป้าถาจะกินผักเยอะ ลูกสาวก็ชอบ ป้าก็ชอบ ใส่เกลือชมพูลงไปเลย ที่ชิ้นใหญ่ไป เอาแค่พอดีคำ คนที่ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะคะ มีโรคประจำตัว ทำตามป้าถาได้เลยนะคะเนี่ย นะคะ เราหลีกเลี่ยง อย่างที่บอกว่าป้าถามีโรคมะเร็ง มีโรคสมองเส้นเลือด สมองตีบ มีไขมัน มีความดัน เพราะฉะนั้นเราต้องกินอาหารให้เป็นยาค่ะ อันนี้ก็คือช่วยย่อย ช่วยย่อยอาหารในลำไส้นะคะ แล้วก็เป็นวิตามินซีด้วย ใครที่ย่อยยาก ที่กินเนื้อไปเยอะๆ หลังอาหารมื้อนั้น กินสับปะรดตามได้เลยค่ะ แต่ละบ้านอาจจะทำทานไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราทำตามที่เราต้องการเลยนะคะ ไม่ต้องมีสูตรตายตัวนะคะทุกคน ยิ่งตัวป้าถาให้คีโมมาแล้ว ให้คีโมมาแล้วใช่ไหมคะ อ่า มันจะไม่ มันจะไม่อะไรอ่ะ ลำไส้มันจะย่อยยาก ต้องกินอะไรก็ต้องนิ่มไว้ อย่างที่บอกเนาะ ป้ามีโรคประจำตัวเยอะ น้ำรู้สึกจะแห้งไปหน่อยละ ใส่น้ำใหม่ พอเดี๋ยวใส่ผักอีกสองอย่าง ป้าถากินผักกันด้วยนะลูกทุกคน แต่สงสัยนะว่าโอ้โหทำไมป้าถาใส่เยอะจัง กินหมดนะเนี่ยคะทุกคน ป้าถากินกันหมดนะ เพราะว่าที่ชอบมันน่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม เอาไว้ก่อนแป๊บนึง เกลือเกลือชมพูนี่เขาจะไม่ค่อยเค็มนะคะทุกคน เกลือชมป้าใส่เกลือชมพูมันจะไม่ค่อยเค็ม ต้องออกหวานนิดนึง อันนี้เราจะใส่ซีอิ๊วไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องจะใส่ น้ำปลาแทนหน่อยนึง ให้มันนัว ถ้าเราไม่ใส่น้ำปลามันจะไม่นัว นี่ค่ะ สีสัน โอเคแล้วค่ะ มาใส่แป้งมันให้แป้งมันเหนียวนิดนึงให้มันจับตัวปลานะคะ ปกติป้าจะใช้แป้งข้าวโพด แต่คราวนี้แป้งข้าวโพดไม่มี ป้าก็เลยใช้วิธีนี้แทน เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาราดกันเลยค่ะ ราดน้ำยำนะคะ ป้าถาตัก ทำปลาไว้แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เอาลงมาราดตัวปลาเลย เสร็จแล้วนะคะ ปลาสามรสของป้าถา นี่ค่ะ กินหมดนะคะ ผักเนี่ย เพราะที่บ้านป้านะลูกสาวก็ชอบ ทำอะไรก็ต้องมีผัก เสร็จแล้วค่ะ ปลาสามรสของป้าถานะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องฐาปนี ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ